เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ อี พี สอง แล้วนะครับ ตามสัญญาครับที่จะบอกว่าจะพาทุกคนไปดูซันโทรินีเมืองไทยนะครับ หรือโรงแรมในหานนั่นเองนะครับ ที่หาดในหานจะสวยงามสมดั่งใจที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่านั้น ไปติดตามชมกันดีกว่าครับ กับ อี พี สอง Copytrip พาเที่ยวภูเก็ตครับ
และตอนนี้ครับผมเราก็มาอยู่ที่โรงแรมนะฮะ อีกหนึ่งโรงแรมแล้วครับ เราย้ายจากศรีพันวานะครับ มาพักคืนที่สองที่ภูเก็ตนะครับ เป็นที่โรงแรมในหานนั่นเองนะครับ อยู่ตรงตรงหาดในหาน ต้องบอกว่านี่ฮะเราขึ้นมาที่ห้องนี้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ลองดูนะฮะ อ่าเข้ามาก่อนเลยครับ นี่ครับ เป็นเตียงครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นครับ มีผลไม้ มีอะไรให้รับประทาน นี่เปิดมาแล้ว เดี๋ยวไปดูวิวข้างหน้ากันดีกว่าครับ
นะครับโง่ครับ
เออ
ครับ
ไปเรื่อยๆโอ้โหตรงนี้แดดแรงนะ แต่ว่าดูวิวครับ นี่ ด้านนู้นนะฮะก็คือ เอ่อแหลมพรหมเทพนั่นเองนะครับ โหบรรยากาศแถวหาดนี้สวยจริงนะ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับ และตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำครับ ก็จะมี เอ่ออ่างอาบน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มี เอ่อเคาน์เตอร์นะครับ ห้องน้ำนี่ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำครับ แล้วก็ห้องส้วมนี่โหบรรยากาศดีอ่ะ ดูดิ ดีมาก โหและเนี่ยครับ คือโรงแรมในหานนั่นเองนะครับ ตรงบริเวณหาดในหานที่นี่ตกคืนละ อีกนิดนึงอ่ะ หนึ่งหมื่นบาทแล้วครับ เราพักกันที่นี่สองคืนนะฮะ แต่ที่รู้ๆฮะเมื่อเราตั้งแต่เดินทางเดินเข้ามานะครับ ต้องบอกเลยว่าที่นี่วิวดีมากจริงๆ เดี๋ยวเราจะพาลงไปชมนะครับว่าบรรยากาศโดยรอบๆโรงแรมเนี่ยนะครับ จะสวยขนาดไหนครับผม เอาละฮะตอนนี้นะครับหลังจากที่เรานะฮะเข้าที่พักไปดูห้องพักเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เลยลงมาที่บริเวณที่ด้านล่างนะครับ ตั้งแต่ล็อบบี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชมนะครับ ก็คือบรรยากาศภายในนะฮะของโรงแรมในหานแห่งนี้ครับ เอาเป็นว่าไปชมกันดีกว่าว่าแต่ละจุด แล้วก็บรรยากาศสถานที่ที่เนี่ยนะ หน้าตาจะเป็นยังไงครับไปไปดูกัน นี่ครับตั้งแต่ทางเข้าเลยแล้วกันนะครับ พามาดูที่โซนแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือโซนห้องอาหารนะฮะที่เราจะได้รับประทานตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นนี่เขามีงานด้วย ก็เลยมีการวางสถานที่นิดหน่อย ไปดูกันดีกว่า นี่ครับบริเวณโซนห้องอาหารครับที่เราจะได้กินข้าวตอนเช้าโอ้โหดูบรรยากาศครับ นี่บรรยากาศ โอ้โหริมทะเลขนาดนี้ครับ เป็นไงฮะ นี่ครับนี่ก็คือหาดในหานนั่นเองนะฮะ และโซนต่อไปครับที่เราจะพาทุกคนไปดูกันนั่นก็คือสระว่ายน้ำของโรงแรมแห่งนี้ครับ อืม ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับ โหบรรยากาศดีมากจริงๆนะฮะ และด้านหลังครับก็คือที่พักของเรานั่นเอง และตอนนี้ครับเราเดินมาอีกชั้นหนึ่งนะฮะ น่าจะประมาณชั้นสองนะครับจะเป็นบริเวณ ที่เราจะได้ ชมวิวครับ และนี่ครับก็คือเป็นส่วนที่สามารถ มานั่งชมวิวนะฮะดูวิวถ่ายรูปกันได้ครับ โห นี่ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้ และเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ได้มีโอกาสนะฮะไปเล่นไอ้เจ้าตัวนี้มานี่ครับไปถึงกลางทะเลตั้งแต่แถวนู้นเลยอ่ะแถวเอ่ออะไรนะ ตรงสปีดโบ๊ท ตรงนู้นเลยโหมันก็สนุกดีเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ห่วงถ่ายไปด้วยนะครับก็เลยอาจจะเล่นได้แบบไม่เต็มที่อ่ะนะแต่ไม่เป็นไรครับนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สนุกมากๆเลยกับอยู่ที่อยู่ที่ภูเก็ตแห่งนี้นะครับ ไป ไปทำกิจกรรมอื่นต่อดีกว่า และเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ได้มีโอกาสนะฮะไปเล่นไอ้เจ้าตัวนี้มานี่ครับไปถึงกลางทะเลตั้งแต่แถวนู้นเลยอ่ะแถวเอ่ออะไรนะ ตรงสปีดโบ๊ท ตรงนู้นเลยโหมันก็สนุกดีเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ห่วงถ่ายไปด้วยนะครับก็เลยอาจจะเล่นได้แบบไม่เต็มที่อ่ะนะแต่ไม่เป็นไรครับนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สนุกมากๆเลยกับอยู่ที่อยู่ที่ภูเก็ตแห่งนี้นะครับ ไป ไปทำกิจกรรมอื่นต่อดีกว่า และตอนนี้ครับผมเราก็อยู่กันที่แหลมพรหมเทพ
แหลมพรหมเทพ
เดี๋ยวจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีแล้วใกล้แล้ว
พระอาทิตย์ตก ใช่ พระอาทิตย์ตกทะเล
เออใช่พระอาทิตย์ตกน้ำ
เออ
น้ำทะเลไม่ใช่ตกดิน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับ
จากที่พักโรงแรมในหานนะครับ เราใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ เราก็ขับรถมาถึงที่แหลมพรหมเทพแล้วครับ นี่คือหนึ่งในไฮไลท์นะครับของการมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง กับการดูพระอาทิตย์ตกครับ แต่ว่าจะดูอยู่ตรงบริเวณจุดชมวิวเฉยๆเนี่ยก็คงจะไม่ถึงนะฮะ เหมือนจะมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินลงไปจนถึงปลายแหลมเลย เอาเป็นว่าต้องเตรียมแรงนะครับ แล้วก็เตรียมกำลังกันนิดนึง เพราะว่าระยะทางเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูภาพสวยๆกันดีกว่าครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าขากลับเตรียมแรงไว้อีกนะฮะ ใช้เยอะกว่าตอนขาลงอีกครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็พระอาทิตย์ใกล้ตกเต็มทีนะฮะ ระยะทางก็อีกสักระยะหนึ่ง มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเราจะถึงที่ปลายแหลมพรหมเทพเนี่ยทันหรือเปล่า นี่ครับ โอ้ยสวยจัง
สำหรับ อี พี นี้นะครับผมขอทิ้งท้ายด้วยภาพสวยๆนะครับจากพระอาทิตย์ตกที่บริเวณแหลมพรหมเทพจากการบินโดรนครับสำหรับ อี พี หน้านะครับ อี พี สาม จะพาไปล่องเรือคาตามารันครับ ครั้งนี้นั้นเหมาเรือกันไปเลย รับรองว่าพอเห็นปุ๊บแทบอยากจะเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วออกเดินทางพร้อมกับผมไปเลยนะครับกับ Copytrip เที่ยวภูเก็ต อี พี สาม ครับ